ได้เห็นเพลงเราคุณทำไแบบทำชาเลนต์ต่างๆหนูรู้สึกดีใจมากค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่เพลงนี้มันถูกจริตหลายๆคนใช่ค่เาว่าจริงๆก็คือแอบจอยแอบมีแบบความลอยอยู่เอ๊ะจะถูกใจไหมมันเหมือนตอนทำมันไม่ได้คาดหวังมากกว่าเพราะเราก็รู้สึกว่าแบบอยากทำเพลงที่ที่แบบเข้าถึงคนแล้วเหมือนแบบรีตัวตนด้วยรีคาแรคเตอร์มันก็จะมีความแบบซนขึ้น จะไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะแต่พอฟิลแบกมันกลับมาก็ดีค่ะแบบทุกคนดูชอบตัวตนหนูอันนี้ค่ะก็เลยจะเป็นแบบนี้ต่อไปแปลว่าจริงๆริงเรนก็ห่วงเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้าเราแบบปรับมาเซ็กซี่ขึ้นคนอาจจะแบบอาจจะไม่เข้าใจว่าเรามีมือแบบนี้ด้วยใช่ค่ะเหมือนเหมือนด้วยความที่พอมันเซ็กซี่อะเนาะมันก็จะมีความรู้สึกบางอย่างที่แบบหนูก็จะพยายามเบรกไม่ให้มันเซ็กซี่มากเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแบบยังมีความแบบ ที่เล่นความซนอยู่ในเพลงอยู่ค่ะเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าสวยขึ้นไปผมัก่ายๆขอเก่อนง่ายๆอะไปสวยขึ้นล่ะมันก็นิดนึงค่ะนิดนึงคืออะไรนิดนึงคืออะไรไม่หนูก็แบบคือมันก็จะมีออร่าขอู่คือมันแบบขอดมันก็มีออร่าออกมาแล้วก็มีคนแบบเออดูดดึงดูดดึงดูด เราไม่มองจริงเปล่าเราไม่มองเรลงมายังค่ะตกังเรื่องงานก่อนค่ะโตกังเรื่องงานจริงเหรอพี่บอกว่าพี่ได้ยินบอกว่าหัวอะไรไม่แห้งดิมหรือเปล่าเขาตกังเรื่องงานก่อนนะค่ะไม่ไดนไม่ไดินด้ยินไม่ได้ยินเลยเี๋ยวด้ยินตอนนี้แบบคือกำลังจะปล่อยเพลงใหม่ก็เลยโฟกัสนิดนึง่งถ้าเราคิดดีไม่ได้เลย พอโฟกัสเรื่องตัวเองมากขึ้นมันก็เลยเหมือนแบบได้ได้เต็มที่กับตัวเองมากขึ้นนะคะใช <laughs> แ่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเขาบอกว่าการที่เราจะรักษาให้ได้หายไวๆมันต้องเป็นคน,นต้องมีคนมาช่วยน, <c oughs> มนไม่เป็นไรค่ะเราาบคิวตัวเองเหรอเดี๋ยวหนูหนูคิวตัวเองอยู่ค่ะเดี๋ยวไว้รอบพร้อมกันเราไม่ได้แบบว่าแบบ ออไ,รรไม่ค่ะไม่ <c oughs> จริงๆไม่ได้ปิดการค่ะแต่รู้สึกว่าแบบเหมือนเรายังโฟกัสในสิ่งที่เราทําอยู่ด้วยคือช่วงนี้พอคิดดีไม่ได้เลยมันเริ่มมา<แ>หนูก็รู้สึกว่าต้องหาอะไรทําแล้ว<แ>เดี๋ยวคนจะลืมหนูไม่แต่ว่าเดี๋ยวมันจะวันเรงทายแล้วจะเก่าไม่เป็นไรค่ะไม่เพราะว่าคุณจะ <R> ไม,ไม่ไม่พอพอต้องมาอยู่คนเดียวต้องเล็กๆแบบไปใหญ่ป่ะหนูว่ามันมันเป็นความเคว้งแหละมันเป็นความเหงาแต่เราก็รู้สึกว่าแบบเมืเ่อเราตัดสินใจคุยกันแล้วว่า <S <S อ <S <S โอเคแบบโพซิชันตอนนี้เราควรจะแบบเหมือนกลับไปโฟกัสงานของตัวเองคือคือมันเป็นการเลิกกันที่แบบคุยกันได้อะค่ะคือเราตกลงกันว่าเราจะแบบแยกย้ายกันไปโฟกัสตัวเองมากขึ้นมันก็เลยเหมือนจบลงได้ดีค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบมีปัญหาอะไรกันม่เป็นมีความสุขถามว่นมันมีความสุข หน,น,นูมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเหมือน,หอนเหมือนก็พูดตรงๆว่าพอเราเราเริ่มแบบมีเพลงที่แมตช์ขึ้นหรือว่าแบบมีงานเข้ามาขึ้นหนูก็รู้สึกสนุกกับสิ่งที่หนูจะได้โฟกัสกับตัวเองมากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบมีความสุขที่จะได้ขึ้นล้องเพมีความสุขที่จะได้แบบทําอะไรที่ตัวเองแบบตั้งใจเยอะๆอย่างล่าสุดไปขึ้นงานมาก็แบบหลายคนบอกว่าอยากเอีย <ไป S 1> งานแรกในชีวิตของหนูเลยที่ได้ึ้นเขาบอกแรงถึงลักเซมากก็แยมก็จะมาบ้างเป็นบางเวลาหรือไม่คะที่คุณจิกวัดเงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณในการแบบทำทุกโชว์ให้มันดูแบบว้าวค่ะไม่คุณไมันเสียงไม่ดีไม่ดเอมันก็จะเป็นฟิลแบบมันเป็นคติประจาใจของหนูหนูก็รู้สึกว่าถ้าทำแล้วทำไม่ดีเนี่ยไม่ทำดีกว่า แรกในชีวิตอ่ะมันก็จะต้องแบบแดนเซอร์ต้องแบบโดนตีสโสดต้องแบบอะไรใดๆแด,ดนเซอร์ที่คัดหน้าตาหรือเปล่าคะใช่ค่ะปเป็นการคืนกำไรให้กับผู้ชมเท่าไหร่แน้่งคนไม่ห,หมงไ,ไม่มนี่จะสร้างสถานการ์แล้วนะวิธีต่อไปก็ไม่ได้แล้วนะคือจะบอกก่อนว่าแบบทุกครั้งที่เราแบบว่าไป,ไปโชว์เนาะจะมีการพูดถึงท็อปิกเรื่องแดนเซอร์ผู้ชายเสมอเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็เปิดโอกาสให้หนุ่มหล่อมิสเนอร์หลายๆคนมาเป็นแดนเซอร์ให้เราจริงๆมันเป็นเหมือนสเปเชียลสเตจค่ะตัวพี่แบบหลายๆคนเพื่อนๆพี่ๆที่แบบผู้อยากเต้นเพลงนี้อะไรเงี้ยก็แบบตกลงใจจะมาทำโปรเจกต์นี้ด้วยกันเคยลงทุนกับการที่ต้องต wow. ้องเตรียมโชว์เองเคยสมุดอะไรบอกเป็นหลักก็ได้เอออืมก็เอ้ยหกหลักได้อยู่ค่ะใช่ ช่เหมือนเหมือนพอแบบพอเราฟอร์มทีมใหญ่เนาะมันก็จะแบบด้วยความที่ดันเซอร์เราเยอะคือหนูขนดันเซอร์สิคนตลอดเลยคือแบบรอบนี้งานนี้ก็มา8คนอะมาลงเจาอเลยเรารู้สึกว่าเราอยากให้เกีติงานและการงานไหนที่แบบงานใหญ่งานจึ้งเราก็อยากจะขนทุกอย่างมาให้ทุกคนเลยไม่ได้รู้สึกว่าการลงทีนี้แบบเฮ้ยมัน สำหรับหนูหนูมองว่าการลงทุนค่ายเพลงในช่วงปีแรกๆมันเป็นการสร้างอิมเมจแหละเออมันเป็นการสร้างแบรนดิ้งให้เราแข็งแรงคือจริงๆแบบถ้าคนอยากจะดูโชว์เราแบบนี้สแตนดาร์ดแบบนี้เขาก็ต้องเลือกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเซตสแตนดาร์ดให้ตัวเองด้วยค่ะใช่อันนี้ก็คือไม่ได้ทำงานเนาะอืทำงานค่ะเร็งใหม่จะมาเมื่อไหร่ยี่สิบธันวาคมนี้ค่ะไม่ต้องรอหนาวหนูไม่ให้ทุกคนรอน